ถอยมา ถอย ถอย มา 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 สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง FC แดนไกล อยู่กับช่องพลายศิริโอนพลายโค้กนะครับนี่ ช่วงนี้กำลังออกหนักมากนะครับ ดูยืน อย่างดีที่ด้านหลังมีร่มให้อยู่นะครับ ด้านหลังจะเห็นนู่นฝั่งซ้ายมือนะครับ จะมีร่มอยู่ เมื่อวานไปด้านนู้นเดินตามไปครับ ไปใส่ลอบ ฝั่งนู้นเดินตาม ดูปลาขึ้นนะครับนี่ น้องนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ พี่ใหญ่อยู่ ถ้าพี่ใหญ่ลงน้ำนี่ ลงน้ำตามนะครับนี่ นู่นไปแล้ว จุดเดิม เออ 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 โอ้ เชือกมันอ้อมนะครับฝั่งนี้ อ้อมเชือก ถ้าไปด้านนี้ไม่ถึงนะครับ นู่น ดูเชือกพาด เฮ้ย เชือกพาดขึ้นบนนะครับนี่ เฮ้ย เห็นไหม เฮ้ย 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 เราเช็คดูเชือกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย ไม่มีอะไรผิดพลาด ไม่รู้อะไรต่ออะไรครับ เต็มนู่น เครื่องไม้เครื่องมือหาอยู่หากินครับ นี่ก็สั่งลอบไปเอาลอบมานะครับนี่ ลอบหญ้าพี่ใหญ่ นี่ก็กัก ไปกักอีเลาะนะครับนี่ กักปลาเข้าอีเลาะ ไปกัน เบ็ดเราก็ยังไม่ได้ดูนะเมื่อคืน ไม่ได้หมาย ไม่ได้ตัวนะครับ เฮ้ย จนถึง 4 ทุ่มเมื่อคืน ยอม เมื่อคืนถึง 4 ทุ่ม ไม่มีกิน กินแต่ไม่ติดนะครับ ปลากินเบ็ด ปลากินเหยื่อ แต่ไม่ติดเบ็ดนะครับนี่ 4 ทุ่มเราเลยกลับมาครับ ไม่มีอะไรติดไม้ติดมือ เช้านี้ก็คือปล่อยไว้ เช้านี้เพิ่งมานะครับนี่ มา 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 เช้านี้เพิ่งมาดู มา มา โอ้ย เนาะ สติ สติ ดูออกลึงครับ ออกหนักมากนะครับนี่ ที่ลึงก็เปียกที่แก้ม กินไป พี่ใหญ่เอ้ย อย่าทักทายบ่อยเหนื่อยแล้ว ช่วงนี้ร่างกายอ่อนแอได้นี่ นี่เนาะ เนาะ ตั้งกล้องก่อนนะครับนี่ ยี่เนาะ บ้า กินดีๆ วะเนาะ กินไป กินไป โอ้ย นู่น อยู่อะไรอีก โอ้ย
ในทางเจ้า
ย่อยอยู่ ย่อยอยู่
ไหนอยู่ไหน
ข้างในครับ
โอ้ อยู่ข้างใน
ครับ
อ๋อ โอ้ เนี่ย แม่น บ่แม่นหยังดอก ย่าน
ข้างในมันเข้าบ่ได้แล้ว ข้างในเขาจะโค้ง
โอ้
ทุ่งทุ่งนา ตัวแม่อยู่ข้างใน
ตัวหนึ่งอยู่ข้างใน
ตัวแม่เอาออก
โอ้
ออกจาก ไปทางไหนครับนี่
โอ้ย หามีหา
อ๋อ ได้แล้วบ่คือ
มันบ่ค่อยได้หาหรอก ไปเล่นๆ ครับ หาพ้อเผิ้งพ้อหยังมา โอ้ ง่ายอยู่เนาะ
เออ จำเจ้าของ จำเจ้าของบ่ได้แล้วช่วงนี้ ใส่อย่างเดียว เรามาโยนหญ้าเราก็ต้องสังเกตด้วยนะครับ โซ่เชือก ไหนพอสังเกตได้เราก็สังเกตนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังที่หลักนะครับ เอาอาหารมาล่อก่อน แล้วเราก็เดินไปข้างหลัง ดูนะครับ น้ำมันอาบแก้มเลยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านหลังกันครับ พี่ใหญ่อยู่นู่นนะครับ ถ้าได้ยินเสียงแคลกจะเดินมาลัดทางเลยนะครับนี่ พี่ใหญ่อยู่นู่น เขาจะรู้นะครับ เขาจะรู้ทางลัดเลย เขาจะมาดักหน้านะครับ ถ้ารู้ว่าควาญมา ถ้าเขามองเห็น ถ้าเขารู้เขาจะมาดักหน้าด้านนี้นะครับ ประสาทสัมผัสช่วงนี้เร็วมากนะครับ ช่วงตกมัน นกอะไรไม่รู้ตัวใหญ่มากนะ นี่นะครับ จุดที่เขามาถึงนะครับนี่ จุดนี้ ไปไม่ได้ เงียบๆ ใช้เสียงไม่ได้นะครับ กินอยู่โน่น กินอยู่โน่นแล้ว นี่นะครับ ลมด้านนี้เขาจะมาถึงนะครับนี่ ฝั่งนี้ ดูงัดไม้เล่น เสียงอะไรคลิกคลิกคลิก นกครับนก เออ เออ โน่นโน่นโน่น โอ้ตั้งมาแล้ว มาแล้ว โน่น โอ้4 คูณ 100มาแล้วนะ โอ้เร็วมาก เออถอย แหม แหม ไปแล้ว เราไม่อยู่ให้เขาไล่นะ บอกแบบไม่ได้ใส่ มาแอบดูนะแอบดู มาแล้วฟังในเสียงสู้ ฟังในเสียงพอ เราไม่ให้มาวิ่งตามสุดโซ่นะครับ สุดเชือก นี่ ถ้าเขาเดินมาแรงเชือกจะไม่กระตุกนะครับ มา มา ยังเหียหาย มาสุดโซ่ก่อน มา มาแล้ว ถอย เฮ้นี่นะครับ เราต้องรู้จังหวะนะครับ รู้จังหวะในการเล่น ไม่ใช่เล่นนะครับ รู้จังหวะในการรู้เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะครับนี่ กับเชือกกับโซ่นะครับ เราต้องรู้นะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นเขาไล่ ให้มันตึงโซ่ตึงเชือกนี่อันตรายนะครับ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เร็วมากจริงครับ ถ้าไม่ได้ใส่ปลอกนี่ 4 คูณ 100เลย เห็นว่าเดินเชื่องช้านะครับ เดินเนิบนาบเนิบนาบ แต่เวลาเขาวิ่งนี่ ยิ่งกว่าช้างวัยรุ่นนะครับ เห็นว่าเขาเชื่องช้าเวลาเขาวิ่งจริงๆ เวลาหางชี้แล้ว ไม่ใช่เราทำเพื่อให้รู้นะครับ ให้รู้ เพื่อเป็นประสบการณ์ เป็นประสบการณ์นะครับในการเข้าช้าง ช้างตกมัน ไม่ใช่ว่าให้เขาไล่จนสุดโซ่ตามอย่างนั้นไม่ดีนะครับ เวลาเขามาแล้วเราต้องรู้จังหวะไปก่อนครับ ไปก่อน แล้วเขาจะเดินมาเองทีนี้ ถ้าเขาวิ่งสุดโซ่นะอันตรายนะครับ เชือก หรือโซ่อาจจะขาดได้นะครับ เราต้องรู้จังหวะ ต้องเซฟด้วยนะครับ เราต้อง รู้จังหวะการเซฟด้วย ไม่ใช่ทำสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ เราต้องประมาณให้เป็นนะครับ กับความปลอดภัย ของโซ่และเชือกไง มา มา เออ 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 จะเร็วมากนะครับ ถ้าไม่ได้ใส่ปลอกนี่ ปราดเปรียว ว่องไว นี่นะครับช้าง เป็นอะไรที่มีเสน่ห์ในตัวนะครับ ในการตกถึงตกมันก็ได้นะ ถึงนั้นอยู่ในช่วงตกมันครับนี่เขาจะมีเสน่ห์ในตัวของเขา จะมีความหลงไหล เราก็ต้องทำเพื่อความต้องมีสตินะครับ มีสติห้ามประมาท ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่มอบให้กับครอบครัวช้างเราครับ นี่นะครับ วิถีชีวิต ถ้าใจมันรักจริง หัวใจไม่ใจกว่าตับ ยากครับที่ช้างจะมาได้ตกมันอยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ